อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านไข่หงส์แม่เยาครับ
ไข่หงส์แม่เยา
ครับ
ค่ะ แล้วเราแตกต่างกับไข่หงส์ที่อื่นยังไงคะ
ที่อื่นเขาจะมีแต่ไส้หวานไส้ถั่วที่นี่มีไส้เค็มด้วยมีทั้งไข่ดำครับ
อ๋อเหรอคะ คือปกติเนี่ยไข่หงส์มันจะมีแค่ไส้หวาน
ครับส่วนใหญ่ก็ทำไส้หวาน
ค่ะ
ไส้เค็มก็มีบ้างบางเจ้าที่เป็นเคลือบน้ำตาลนี่ครับแต่ผมทำใช้งาชุบงาแทนไม่ใช่น้ำตาลเคลือบ
ค่ะ อ๋อ ใช้เป็นการชุบงา
ครับ
ไม่ได้ชุบน้ำตาล
ครับ
วันหนึ่งนี่ทอดเยอะไหมคะ
เวลามันจำกัดนะครับ
ค่ะ
แค่2-3กระทะครับประมาณเนี้ย
อะไร
แสดงว่าแป๊บเดียวก็หมดดิอย่างเงี้ย
แป๊บเดียวหมดเวลาด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เข้าทำงานกันแล้วผมขายแค่ช่วงสั้นๆครับ3-4
อ๋อ
ชั่วโมงครับประมาณนี้ครับ
ขาย 3-4 ชั่วโมงก็หมดแล้ว
ครับ
อันนี้คือไส้หวานนะคะ อันนี้คือไส้หวาน ส่วนอันนี้คือไส้เค็ม ก็ถุงละ 25 จะมีอยู่ 5 ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินไส้เค็มก่อนดีไหมคะ มา มันก็จะร้อนๆมือนิดนึงนะ โอ้โห หอมงามากๆเลยค่ะ เนี่ยดูเขย่าเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมีไส้อยู่ข้างในเนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กเลยนะคะ กัดเลยดีกว่า ไม่รู้ร้อนหรือเปล่า โอ้โห หอม คืออย่างกรอบเลยอะด้านนอกอะแล้วข้างในนี่คือสัมผัสนุ่มเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองไส้หวานกันนะคะ ไส้หวานนี่โดนใจสุดๆ นี่ดูความสม่ำเสมอของแบบงาเขานะคะ ละมุนตุ้น อร่อยมาก